นี้เราก็จะมารีวิวสกุชี่ เอ้ยไม่ใช่สิ รับคำท้านะคะ เป็นเราคิดเองนะ อันนี้ก็ให้พี่น้องเราเลือกนะ <laughs> ปิดมาห่มอยู่ <laughs> โอเคค่ะ5อันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะ โอเคแป๊บนึงนะ อันดับที่1นะคะ จะเป็นเค้กไอบูมนะ
ลายมือบิ๊กบอยนี่นา เออเอ้ยใครจะไปเชื่อกันเล่า
อันดับที่2นะคะ เป็นปังแผ่นนะ อันดับที่3
แค่บิ๊กบอย
นะสโลนะ อันดับที่3นะคะแสดงเป็นเมลอนนะ อันดับที่4
รอบคอบ
เลือกถูกมากอะ จะเป็นแพนด้านะคะ มันสโลนะ
อย่าบิ๊กบอยอย่าบิ๊กบอยอย่าบิ๊ก
อันดับที่5นะคะ แมวแครกเกอร์
บอยด้วย
ถูกจังเลย ถูกจริงๆ ถูกจริงๆ อ่ะไม่ใช่ละ
เอาบิ๊กบอยวันนี้เปิดรายการเดี๋ยวลูกสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะว่าเราจะมาทำอะไรนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอท้า สุกัญญานิยมการที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คนที่2นะคะ ปรามี่นะจ๊ะนะคะ คนที่3ออมนะจ๊ะ หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ คนที่4นะคะ โซเฟียนะคะ ค่ะ แล้วก็ คนที่สำคัญที่สุด คนที่ท้าแล้ว คนที่ท้านะคะ 4 คนเนาะ แล้วใครอยากจะทำนะคะ ก็ทำได้ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไปและไม่